ยิ่งสูงยิ่งหนาว วันนี้นะครับเราพามารู้จักกับคนไทยคนแรกนะครับ ที่เรียกได้ว่าปีนบนยอดเขาที่สูงที่สุดบนโลกนะครับ หรือว่ายอดเขาเอเวอเรสต์นั่นเองครับ คุณวิทิตนันท์โลจนพานิชนะครับ คนไทยคนแรกที่ได้พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับ ยอดเขาที่สูงที่สุดใน 7 ทวีป และเป็นคนที่ 179 ของโลกนะครับ เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พศ 2551 นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ คุณวิทิตนันท์นะครับ ก็ได้รับเชิดชูเกียรติจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ให้เป็นผู้มีคุณูปการและนิสิตเก่าดีเด่นนะครับ จากวีรกรรมในครั้งนี้ โดยคนไทยคนแรกนะครับ ที่พิชิตยอดเขานี้นะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความนะครับว่าสิ่งนี้คืองาน Happening Art ที่โหดที่สุดในชีวิตครับ ดีใจมากกว่าการได้รับการเชิดชูคือได้ทำประโยชน์และทำตามความฝัน และสิ่งที่ได้เพิ่มเติมคือ ชื่อที่คนศิลปกรรมเขาเรียกกับผมว่า1บ้า นับเป็นเกียรติสูงสุดของคนไทยนะครับ ที่ได้ปีนบนยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับ ก็ขอยกย่องมาณที่นี้ด้วยนะครับ